สวัสดีครับ ผมครูเอ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับเราจะมาดูอาการของ ทุ่นขนนกครับ ทุ่นขนนกทรงหยดน้ำเล็กๆครับ เล็กมากครับตัวนี้ นี่ครับ ทุ่นขนนก หยดน้ำ ตัวเล็กครับ ใช้กับ เบ็ดแกรนเก้าครับ ซึ่งเป็นทรงที่ผมกำลัง กำลังติดใจในตอนนี้ครับ เราก็ทำการวัดระดับน้ำนะครับ ทุกครั้งที่ผมตกนะครับ ทุกครั้งที่ผมตก ผมก็จะทำความยาวของสายให้มันพอดีครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเบ็ดทุกครั้งครับ ทุกครั้งที่ผมตก ผมจะทำสายให้มันสูงจากขอบน้ำนะครับ หรือระดับน้ำเนี่ย ให้มันสูงจากระดับน้ำประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ จากน้ำจนถึงปลายคัน นี่ครับ พอเราปรับสายให้มันได้ตามที่เราพอใจแล้ว เราก็เกี่ยวตัววัดระดับน้ำเข้าไปครับ นี่ครับ เราก็เลื่อนวัดระดับน้ำประมาณนี้ครับ สีระหว่างสีเหลืองกับสีส้มนะครับ ประมาณนั้น แล้วเราก็จุ่มหัวเชื้อลงไปครับ ค่อยๆหยอดลงไปบริเวณน็อก พอเราหย่อนลงไปบริเวณน็อกนะครับ เราก็ใช้ปลายคันเพื่อทำการล้างตัวทุ่นแล้วก็ ตัวเบ็ดไว้บริเวณน็อกสักพักหนึ่ง ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที ถ้าไม่มีอาการนะครับ เราก็ค่อยๆปล่อยออกมานี่ครับ พอเราปล่อยออกมาแล้วก็เจอตัวกุ้งครับ พอโอ้โหตัวนี้ลากออกไปนอกเฟรมนะครับ พอเจอตัวกุ้งเราทำให้สายตึงแล้วเราก็กระตุกสวนเลยครับ เมื่อกี้นี้กุ้งลากไปตัวแรกของเราครับในวันนี้ เต็มปากครับ หัวเชื้อคุยเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไปอีกแล้วครับ กุ้งรับแขกครับ นี่ครับ จมค้างอย่างนี้ ทำให้สายตึงนี่ครับ โอ้พลาดไปครับจังหวะนี้ จุ่มหัวเชื้อครับ จุ่มหัวเชื้อน้ำ จุ่มหัวเชื้อผง ปลายเบ็ดมันโผล่ออกมานิดนึง เกี่ยวให้มันสวยงามครับ แล้วเราก็หย่อนลงไป นี่ครับ การใช้หัวเชื้อคุย หัวเชื้อน้ำนะครับ จะทำการเคลือบเหยื่อ แล้วก็ก่อนที่เราจะนำเบ็ดลงบ่อ เราก็จุ่มหัวเชื้อผงครับ หัวเชื้อผงก็จะกระจายฟุ้งบริเวณรอบๆที่เราตก มันก็จะเป็นการอ่อยเหยื่อให้กับกุ้งมากินเหยื่อเรา ไปอีกแล้วครับ มีอาการอีกแล้ว ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว โอ้โห เสียดายครับ ติดไปแล้วครับ แต่หลุดครับ แต่พอเราย้ำที่เดิมก็ได้ขึ้นมาครับ พอตั้งใจถ่ายเนี่ยไม่ค่อยติดนะครับ โอ้ย ตัวนี้ เต็มปากอีกแล้วครับ นี่ครับ เต็มปากอีกแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ มาตกที่บ่อคุณคินครับ บ่อคุณคินที่ขอนแก่นครับ มีอาการอีกแล้วครับ นี่ครับ หัวเชื้อคูเอครับ ต้องพกติดกล่องครับ วัดเก่งไม่เก่งขอให้มันกินดีก็พอ นี่ครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ ข้อแนะนำก็คืออย่าเพิ่งวัดครับ ให้มันกินก่อนครับ แต่ตัวนี้ครับผมรีบวัดเกินครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้เลยครับ เอาแล้วครับ มีอาการอีกแล้วครับ ลงไปกินลงไปกินครับ โอ้โห มองกันทั้งบ่อเลยครับ นี่คือความอ่อนของผมเอง <laughs> ตัวนี้ยกเบาๆครับ ตัวนี้กุ้งกินครับ ดูอาการง่ายครับ ถ้าวันเนี้ยจังหวะดีนะครับ ไม่หัวร้อนเนี่ย อันนี้คือคลิปที่เราที่ผมไปตกก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นานมากแล้ว ตอนนั้นยังชั่งไม่เป็นยังวัดไม่เป็นนะครับ นี่ครับเต็มปากครับ สำหรับกุ้งในวันนี้นะครับ ถ้าวัดได้ตัวเนี่ยโอ้โหไม่อยากพูดถึงเลย อันนี้ก็มาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับ สำหรับบ่อนี้ บ่อคุณคินครับ จังหวัดขอนแก่นครับ อยู่ที่เส้นทางระหว่างทางไปขอนแก่นอุดรครับ ก่อนที่จะออกขอนแก่นอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ขายกุ้งด้วยครับ สำหรับบ่อนี้ขายกุ้งด้วย แล้วเราก็หย่อนไปที่กลางบ่อครับ นี่ครับ ซูมให้ดูชัดเลยครับ มันก็จะลากไปฝั่งนู้นครับ เราก็ลังไว้ครับ เพราะว่ามันตึงแล้วครับ มันสุดสายแล้ว เราก็ลังไว้ครับ นี่ครับ จมค้างไปแล้ว จะลากไปฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยครับ ปลายคันงอสะบัดข้อปุ๊บ หลุดไปอีกตัวครับ โอ้วันนี้กุ้งกินดีครับ แต่อ่อนเองครับ โอ้เนี่ยครับ ยกขึ้นมาพ้นน้ำขนาดนี้ยังวัดอีกครับ ดูครับภาพช้าครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาการอย่างนี้นะครับ ก็คือมันติดกล้ามครับ หรือว่าติดส่วนอื่นครับ ซึ่งมันไม่ได้กินครับ มันสูงขึ้นมาผิดปกติอย่างเงี้ยครับ ติดกล้าม เราควรที่จะดึงไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนนะครับ ดึงไปเพื่อให้มันคล้องกล้ามก่อนนะครับ แล้วเราค่อยตวัดครับ แต่ผมอ่อนครับ แต่ก่อนนี้ตกไม่เป็นครับ อ่อนเองครับ เลยไม่ได้ครับ เกิดอาการหัวร้อนครับ ดูฝั่งตรงข้ามยกเอายกเอาครับ ตัวเมื่อกี้ชั่งแล้วก็ไม่ได้ แต่พอไม่ได้ถ่ายนะครับ มันกินซะงั้นครับสองตัวเลยครับนี่ครับ ติดปีมาอีกตัวหนึ่งครับโอ้โห นี่ครับทุ่นนะครับ ทุ่นหยดน้ำครับทุ่นหยดน้ำขนนกครับชุดละ สองร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับชุดละสองร้อยห้าสิบบาท ที่บ่อคุณคินครับใครที่แวะเข้ามาจังหวัดขอนแก่นครับ ห้ามพลาดครับบ่อนี้กุ้งใหญ่จริงๆครับ เขาเอาไซส์กุ้งไซส์ห้าร้อยห้าสิบบาทมาปล่อยให้เราตก สนใจสินค้าครูเอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ